สวัสดีตอนเช้านะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ อ่าวันนี้ก็จะมาทักทายหรือมาแจ้งข่าว อ่าเล่าความนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าหน้าหนาวก็จริงนะครับ อากาศแล้งในภาคอีสานตอนนี้ก็ ทำให้ แมลง ระบาดนะครับ ไม่ว่าแต่เพลี้ยไฟเพลี้ยจักจั่นฝอยนะครับ อีกอย่างก็คือไรแดงนะครับ สิ่งที่น่ากลัวตอนนี้ก็คือไรแดงนะครับ เพราะไรแดงนะเขา อ่า อ่าทำลายใบแก่ของเรานะครับ ถึงเราจะมีความรู้มีประสบการณ์ อ่าแต่เราไม่มีเวลา หรือ อ่า ผิดพลาดหรือติดขัดธุระ หรือไม่มีเวลาที่จะดูแลหรือจัดการนะครับ บริหารจัดการ อ่าความรู้ ก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ บางครั้งก็อาศัย อ่า ความโชคดี บ้างนะครับ ถ้าเราไม่มีความโชคดีแล้วไม่มีวาสนานะครับ ถึงมีความรู้เราก็ไม่มีเวลาที่จัดการนะครับ อ่าเรารู้อยู่ว่าไรแดงลงแต่เราไม่มีเวลาที่จะบริหารจัดการก็ ทำให้อ่าเสียหายได้นะครับ บางครั้งความรู้ก็แพ้บุญวาสนานะครับ ทำไมผมพูดอย่างนั้นนะครับ เพราะว่า อ่าจังหวะเราทำไม่มีเวลาที่จะมาฉีดพ่นนะครับ ก็ทำให้อ่าไรแดงทำลาย อ่าใบทุเรียนของเรานะครับ ดูนะครับ ซีดหมดเลยนะครับ ลงสองครั้งแล้วนะครับ ที่สวนนะครับ ครั้งแรกก็ลงไปครั้งหนึ่งจัดการไปแล้วนะครับ ลงครั้งที่สองครับ ใบซีดหมดเลยนะครับ บางต้นก็หลุดร่วงนะครับ เนี่ยผมเลยบอกว่า อ่าบางครั้งความรู้ ก็ อ่าสำคัญอยู่นะครับ แต่ บุญวาสนา สำคัญสำคัญยิ่งกว่านะครับ ดูครับสภาพของไรแดงลงนะครับ ที่สวนลงสองครั้งนะครับ ในช่วงติดกันนะครับ ห่างกันไม่ถึงอ่าเดือนนะครับ อ่าบางต้นก็ โทรมบางต้นก็ใบหลุดร่วงนะครับ โดยเฉพาะต้นที่มีลูกนะครับ อ่ามีดอกยังไม่มีลูกนะครับ ก็ใบหลุดร่วงเยอะนะครับอ่าทำให้ เหลือใบน้อย ทีนี้ก็งานหนักงานเข้านะครับ เราต้องดูแลกันหนักขึ้น เพราะว่า ใบสังเคราะห์แสงหรือลงครัวของเราน้อยลงนะครับ อ่าไหนจะอ่าดูแลตัวต้น ไหนจะดูแลดอกนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ ที่บอกนะครับ ความรู้มีนะครับ เรารู้เราทราบเราเข้าใจนะครับ แต่ อ่าจังหวะ อ่าพี่น้องเคยเคยเจอจังหวะที่ว่าอ่าทำให้เราไม่ว่าง หรือไม่มีเวลาที่จัดการนะครับ อ่ามันจะมีเหตุการณ์ที่เราไม่ว่างอ่าเหตุการณ์บังคับ แค่สองสามวันเองนะครับในสภาพเนี่ยร่วงเต็มเลยนะครับ อ่าไรแดงนี่น่ากลัวมากนะครับ เพื่อนๆต้องอ่าขยันหมั่นเช็คดูนะครับอ่าเราขาดแค่ สองสามวันเองนะครับ ที่เราจะไม่มีเวลาช่วงนั้นนะครับ เราเห็นอยู่แต่เราไม่มีเวลาที่จะบริหารจัดการนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่รู้นะครับ เรารู้เราทราบเราเข้าใจนะครับ แต่ อ่าบวกกับเราติดธุระจำเป็น เราไม่มีเวลาที่จะบริหารจัดการนะครับ ก็จะเกิดอย่างนี้นะครับ ใบเหลือน้อยมากเลยนะเพื่อนๆดูสภาพนะครับเนี่ยอ่าใบที่เหลือก็ซีดนะครับ อ่าแต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะดูแลกันไปนะครับอ่า พยายามอ่าดูแลบำรุงเขาเป็นพิเศษ แต่ก็ต้องอ่าใช้งบประมาณเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ดูแลกันได้นะครับ แต่จะ งานหนักขึ้นนะครับ เพื่อนๆฝากให้เพื่อนๆคอยศึกษาอ่า ดูแลน้องให้ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ อ่าน่ากลัวที่สุดคือไรแดงครับอ่าเพี้ยเพี้ยไฟเพี้ยจักจั่นฝอยเขากินแต่ยอดอ่อนครับอ่ายังเหลือใบแก่ แต่ถ้า อ่าไรแดง เขากินทั้งต้นนะครับร่วงทั้งต้นนะครับ อ่าถ้าหนึ่งอาทิตย์ ยังไงร่วงทั้งต้นนะครับ แค่นี้สามวันนะครับ ที่เราเช็คดูแล้วสามวัน ยังร่วงนะครับอ่าที่เหลือก็สภาพใบเสียหายอ่าอีกหน่อยก็จะร่วงนะครับ เพราะว่าเขาถ้าเขาได้ใบใหม่เขาก็จะร่วงใบเก่าออกนะครับ ต้นที่เขาไม่มีลูกหรือไม่ได้ทำลูกก็ไม่มีปัญหานะครับเพื่อนๆแต่ถ้าต้นไหนที่เราเอา ทำดอกทำลูก ต้นนั้นจะมีปัญหากับส่งผลให้ดอกเราหลุดร่วงได้นะครับอ่าเราต้องขยันตรวจเช็คนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นจังหวะที่เรามีธุระจำเป็นไม่ว่าง อ่างานเข้านะครับทำไมผมบอกว่าความรู้ความสามารถบางครั้งยังแพ้บุญวาสนา ฝากให้คิดนะครับ